อืมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AssMax ผ่านทาง YouTube นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Dragon Tamer อ่านว่าอะไรวะเนี่ย Tamer หรือเปล่า เป็นเกมแบบเหมือนเลี้ยงไดโนเสาร์นะ คือแบบผมเห็นแล้วผมสนใจมากเลยนะ แล้วแบบมันน่ารักมากเลยนะฮะ มีมังกร มันไม่มีคนหรือไงวะเนี่ย มันมีแต่มังกรนะครับ มังกรแล้วก็มังกรนะเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค จัดไปเลย ผมก็โหลดมาแล้วแหละนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันต้องสร้างตัวละครหรือเปล่า หรือว่าให้เราเข้าเกมแล้วก็แบบไปฟักไข่ได้เลยนะ โอเค นี่ คุณคุณไหมครับ ไอตัวนี้มันเหมือนแบบ มันเหมือนโปเกมอนนะ มันเหมือนไอโปเกมอนที่มันแปลงร่างอ่ะ ที่มันที่มันเป็นร่างสองอ่ะนะครับผม <laughs> มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะ เหมือนโปเกมอนมากครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่เซิร์ฟ เหมือนว่าจะเป็นเกมที่เพิ่งมาใหม่ด้วยนะครับ น่าจะไม่เกินสองเดือนมั้ง น่าจะไม่เกินเดือนนึงแหละนะครับ นี่ผมต้องกดสตาร์ทเหรอ เอาผมก็รอตั้งนาน <laughs> โทษที โอเคครับ เข้าเกมเลยนะฮะ ไม่เห็นจะมีให้ เราสมัครอะไรเลยเหรอ
Welcome Dragon Tamer.
ไม่มีสมงสมัครอะไรเลย โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอปิด เอ่อเอ้ยมันมันไม่ให้ผมปิดด้วยวะสักครู่นะ ผมจะกดตามที่มันบอกแล้วกัน ห้าพัน โอเค สร้างนะครับผมโอ้ยทำไมมันเล็กจังวะ มองไม่เห็นนะเนี่ย โอเคครับผมได้ อี พี มาครับ กดเข้าไปในที่นี้แล้วก็ทำการซื้อไข่นะครับผม ซื้อไข่ สองพัน ไข่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไฟนะฮะ จัดไปดูซิ เฮ้ยเขย่าไข่ครับเขย่าไข่เขย่าไข่ปึ้ง มีไข่กระโดดด้วย แล้วก็มาใส่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย เลเวลสองแล้ว โอ้โห แป๊บนึงนะครับ
Newborn.
เดี๋ยวเราจะกดกดตามมันไปก่อนแล้วกัน <laughs> นี่เหรอ อ่ะ ให้กินอะไรไปแล้วกัน เอาให้กิน กินให้เต็มเลยให้ level up ไปเลย กินเรื่อยๆเลยเหรอ อ่ะ เออ เรียบร้อยครับผมแปลงร่างหรือเปล่า แปลงร่าง เป็นตัวใหญ่หรือเปล่า นี่ โอ้โห อันนี้น่าจะสู้ได้เลยนะ เป็นตัว ใหญ่แบบนี้นะครับ
Not bad, Dragon.
อันนี้คือแบบตัวของเราเลยวะเนี่ย
First build.
ยอดเลยครับ ตัวแรกครับ มังกรตัวแรกของเราเนี่ยไปที่ร้านค้าครับ ซื้อต่อครับ นี่ ซื้ออะไร ไม่รู้ครับ สร้างไหม น่าจะเป็นบ้าน บ้านไดโนเสาร์หรือเปล่า <laughs> เวลสามแล้ว โอ้โห
A day.
จัดไปเลย เฟรย่า นี่
Different planting.
อ๋อ สร้างไอ้ผลไม้ให้กับไดโนเสาร์นะครับ ให้ไดโนเสาร์ได้กินผลไม้นะครับ อ่ะ มีภารกิจด้วยอ่ะ ให้เราทำอะไรเนี่ย ภารกิจให้ไปต่อสู้หรือเปล่า เฮ้ย จัดการเลย นี่ เอาไม่ใช่เหรอ นี่คืออะไรเนี่ย <laughs> นี่คืออะไร เหมือนว่าจะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่การต่อสู้นะ เป็นเป็นภารกิจแบบว่าให้ไปทำตามพวกมันน่ะ ทำตาม quest นี่ combat นี่คือการต่อสู้ครับ combat เข้าคอ จัดไป นี่ ลุยเลย combat
Before you
นี่เลือก อันนี้คือไดโนเสาร์ของเรานะ เรามีสองตัวนะครับ ก็ลุยกันเลยแล้วกันนะ อ๋อไดโนเสาร์สองตัวเพื่อกินต้นไม้ อันนี้คือของเราทั้งนั้นเลยนะครับ ของตัวนี้ ลุมมันเลย
First.
นี่เปิด skill ใส่มัน เออจกครับจกจกแบบเบาๆครับ
Alias the
มันไม่เจ็บเลยเอาจกมันอีกที เอออุ้ยไอตัวนี้ตีแรงมากครับ ไอตัวนี้ตีแรงมาก เอออ๋อ skill สองมันจะแรงเป็นพิเศษทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะตัวไหนก็ตาม มันเป็นการเปิดเกาะหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้นะ
Drag
combat เรียบร้อยชนะนะฮะ อ๋อมันมันมีด่านด้วย ด่านที่หนึ่งด่านที่สองอะไรอย่างนี้
The drag
นะครับ ไหนดูซิอัปเกรด
upgrade
ต้องใช้เวลาในการอัปเกรดด้วยเนี่ย โอ้ฟักไข่อีกแล้วเหรอ ฟักไข่อีกแล้ว ตัวใหม่มาครับ นี่ เฮ้ยอะไรเนี่ยไดโนเสาร์ไม้มีด้วยเหรอวะ โคตรเท่เลยไดโนเสาร์ไม้นะครับ เรามาดูกัน
The more rare
นี่คือไดโนเสาร์ไม้นะครับ ให้มันกินผลไม้เข้าไป โอ้เรามีผลไม้ตั้งห้าหมื่นลูกเนี่ย เฮ้ย จัดไปครับผม อันนี้ต้องกลายเป็นตัวใหญ่นะ ถึงจะสู้ได้นะครับ ตื้อตื้อโอ้โหอย่างเท่ เฮ้ยไดโนเสาร์ไม้อย่างเท่เลย ครับ
It shouldn't be.
สุดยอด เราจะไปสร้าง water
There's a limit on
อ๋อ แอ่งน้ำเหรอ จัดไปครับผม สร้างแอ่งน้ำครับ เพื่อ ให้ไดโนเสาร์เนี่ยมีน้ำกินครับ ใช่ เนี่ย ฟัก
Great work.
ฟักไดโนเสาร์ปลาด้วย <laughs> โอเค
Challenge four.
ผจญภัยครับ ด่านที่สองเฮ้ย ตอนนี้เรามีสามตัวแล้ว สบาย
Don't forget.
นี่ เอาตัวนี้ใส่ไปด้วย เราสามารถมีได้ห้าตัวเหรอเนี่ย มันเหมือนจัดทีมห้าแบบเกม turn-based เลยนะ เออ แต่ว่ามันเป็นไดโนเสาร์อ่ะ มันโคตรเท่เลย มี auto ด้วยนะครับ มี auto มีคูณหนึ่งคูณสองนะครับ จัดไป นี่ อุ้ย ไม่เข้าเลยวะ เป่ามัน นี่แหละ อันนี้ อันนี้แรงนะครับ อันนี้แรงมาก ท่านี้นะ แรงมาก แรงมาก นี่ แรงมาก <laughs> หมดแล้ว mana หมดแล้ว mana หมดอดตีครับ อ่ะ ตีเบาๆไป ทุกคน ช่วยๆกันลุม ตีไปแบบเบาๆ โอ้ easy มากเลยอะ ชิวๆนะครับ ชิวๆ นี่คือสามารถกด
Congratulations.
กลับมาตรงนี้ได้เลยเนี่ย แบบไม่ต้องสู้ต่อนะ เออ อุ๊ย อะไรเนี่ย ภารกิจ อะ อะไรวะเนี่ย water อ๋ออันนี้เหรอ อ๋อต้องต้องต้องสร้างอีกเหรอเนี่ย ต้องสร้างแอ่งน้ำเพิ่มนะครับผม นี่สร้างแอ่งน้ำเพิ่ม แล้วก็ฟักไข่หรือเปล่า อ๋ออันนี้เราสามารถเล่นเองได้แล้วนะครับตอนนี้คือแบบเขาเปิดให้เราเล่นเองแล้วนะฮะ เออไหนดูซิ อัปเกรดไม่ไม่ต้องอัปเกรด อ๋อนี่คือรับตังค์เหรอเนี่ย ไหนดูฟักไข่ครับฟักไข่ฟักไข่ฟักไข่ อ่านี่เลยเอาไปลงน้ำเลยเนี่ยเรียบร้อย โอ้โหเปิดเปิดตำนานเปิดตำนาน ไดโนเสาร์ ลากน้ำนะฮะ นี่เราจะ ต้องให้อาหารมันกินใช่ไหม โอเคครับ ให้มันแบบกลายเป็นตัวใหญ่ไปเลยอ่ะ นี่แหละ นี่ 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 โอ้มันก็ไม่ใหญ่มากนะมันก็เล็กๆอยู่นะ <laughs> มันก็เล็กๆอยู่นะเนี่ย โอเคให้กินมากไม่ได้นะครับ อืมต้องให้กินทีละน้อยๆ เดี๋ยวดูซินี่คืออะไรเนี่ย ฟักได้ปะ ฟักครับผมอ่ะเดี๋ยวปล่อยฟักหนึ่งนาทีนะครับ อ่าฮะ ต้องเลี้ยงมังกรน้ำเพิ่มอีกเหรอ โอ้ฟรีด้วยว้าว ดูภารกิจครับ นี่ฮะ เย้ ได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย อืม อ่ะนี่กดอะไรเนี่ยให้เราทำการ breed breed หนึ่ง time อืม แล้วก็อะไร ไอ้ตัวไหนดีไอ้นี่แล้วกัน เออกินกินเข้าไป จึ๊ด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  ไม่ได้เหรอ มันคืออะไรวะไม่รู้ว่ะ ผสมพันธุ์หรือเปล่า เคลียร์อ๋อเคลียร์ด่านที่สามโอเคจัดไป ลุยกันเลยครับ เจอสามตัวเหรอนี่เราเอามังกรน้ำมาด้วยป่ะเนี่ยจัดทีมใหม่ผมอยากจัดทีมใหม่อ่ะทำไงวะ เออจัดทีมใหม่ไม่ได้เหรอ ผมมันจัดได้นะแต่ผมไม่รู้มันจัดยังไงนะผมลืม <laughs> อ๋อนี่ไง เฮ้ย เราสามารถใส่มังกรตัวที่สี่ลงไปได้ด้วยอ่ะ ลุยเลยครับ มังกรไฟมันก็จะแพ้มังกรน้ำใช่ไหมเราก็ต้องมีมังกรน้ำด้วยนะฮะ เออเพื่อที่จะสู้กับพวกนี้ เราต้องเตรียมไว้ auto โอ้ยเปิด auto ได้แล้วด้วยเฮ้ยสบายเลยแบบนี้ อ๋อ <laughs> ทำไมเบาจังวะมังกรน้ำของเรา เฮ้ยมันลุมโอ้มันลุมตัวกลางอ่ะ มันลุมตัวกลางตัวเดียวเลยอ่ะ โหยิงกระสุนน้ำครับโคตรเท่ อืมมังกรไม้นี่ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยครับกระสุนน้ำอย่างแรง เออแรงมากเลย เรียบร้อยครับเสร็จภารกิจครับ ก็เป็น quest ที่เป็น quest แรกๆนะหลังจากที่หมดการสอนนะฮะ นี่เราก็แบบลุยเองเลยนะนี่ stage ที่หกฮะ นี่เราต้องลุยให้ถึง stage ที่หกเลยเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนตอนนี้ไข่น่าจะฟักแล้วครับ อืม พับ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 นี่นะ เราต้องเอาแอ่งน้ำลงไปวางครับอืมใช่ เราจะเอาแอ่งน้ำ เอาแอ่งน้ำลงไปวางยังไงเนี่ยฮะ บ้าเอ้ยขอดูก่อนนะ เราไม่ได้ซื้อแอ่งน้ำไว้เลยหรือไงเนี่ย โธ่ อ่ะ เออลงไป อืม อัปเกรดคืออะไรวะอัปเกรด นะ อุ้ย ใช้หนึ่งเพชรเหรออ๋อไม่ต้องไม่ต้องใช้ โธ่ผมก็นึกว่าใช้ เอาไปดิ เรามีตังค์สักอย่างนะ อุ้ย อัพไม่ได้ นี่อัพอย่างเดียวครับมีอะไรให้อัพผมอัพหมดเลยนะครับมีอะไรให้อัพผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ย มันต้องใช้ร้อยห้าสิบเพชรเลยเหรอโหโหดไปโหดไปอันนี้โหดไปนิดนึงนะฮะ โอเคอันนี้กำลังอัปเกรดอยู่นะครับเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เหมือนว่ากำลังอัปเกรดอยู่ ฮะ รอครับ เรียบร้อย นี่ อัปเกรดไปเลย เอาทำไมอัปเกรดไม่ได้เนี่ย เออนี่แหละอัปเกรดไปเลย แล้วก็เอาไดโนเสาร์น้ำเนี่ยเอามาใส่นะครับเอามาใส่ตรงนี้ปั๊บเรียบร้อย อัปเกรดมันด้วยผมใช้ไดโนเสาร์น้ำอันนี้เลย ใช้สองตัวเลยนี่ สุดยอด ใช่ครับสุดยอดเลยครับนี่แหละใช้สองตัวถึงจะผ่านด่านได้เว้ย ลุยกันเลยดีกว่า โคตรโหด <laughs> ใส่ลงไปอีกตัวหนึ่ง เอ้าอ๋อใช้ใช้แบบเหมือนกันไม่ได้หรอ เอ้ยอะไรวะใช้มังกรเหมือนกันไม่ได้อะเอออย่างนี้ผมก็ต้องขายดิครับใช่ไหม ขายปะ เฮ้ยเสียดายว่ะก็ไม่เป็นไรครับนะเพราะว่า มันก็ต้องขายอะนะ เรามีอะไรบ้างอันนี้เบรดไฟติ๊กแล้วก็โหดูดิมีตัวตัวแบบเท่ๆอะครับ ไอตัวเนี้ยผมต้องเลเวลสิบสามใช่ป่ะผมถึงจะซื้อได้ Thunder นี่คือสายฟ้าเหรอ เฮ้ยมังกรสายฟ้าเหรอเนี่ยบ้าน่ะจริงเหรอ โคตรเท่เลยว่ะมังกรสายฟ้าว่ะ จัดไป ยังไงก็ต้องสู้แบบนี้สินะ สู้แบบสี่ตัวไปก่อนใช่ไหมเมื่อเราเลเวลสิบสองแล้วเราก็จะสามารถปลดล็อกมังกรสายฟ้าได้ โอเค จัดไปครับ เฮ้ยมันมากันแค่สามคนเองจัดไปเลย เอ็มมากันแค่สามตัว ลุมมันก่อนดิลุมลุมไอ้ตัวนี้ก่อนดีเนี่ยเอามันก่อนดีเออนี่แหละเอามันก่อน แล้วก็ลุมไอ้ตัวใหญ่ก่อนเออลุมมันไอ้ตัวใหญ่ลุมมัน และก็ลุมมัน นั่นแหละครับโอ้โหกระสุนน้ำโคตรแรงอ่ะ นั่นแหละครับ ไอ้ตัวใหญ่ให้มันตายไปก่อนเลย เออโอ้ยจกไม่เข้า แพ้ทางไง แพ้ทางมันนะฮะเพราะว่ามันเป็น ไดโนเสาร์น้ำ แต่ว่า มันธาตุไม้ไม่เป็นไรเว้ย ถ้าเอาธาตุไฟไปตีมันมันไม่ได้ว่ะ เออ มันตีไม่เข้าครับ <laughs> เอาไดโนเสาร์ธาตุไฟไปตีตีไม่เข้าไอ้พวกธาตุน้ำมันแข็ง เอ้ยมันก็ต้องมีการแพ้ทางกันอย่างนี้แหละผมอยากได้ไอ้สายฟ้าว่ะมันน่าจะเท่ว่ะ เล่นไอ้นี่ก่อนเลยนั่นแหละไอ้ตัวขวานี่แหละ ซัดมัน ไอ้มันสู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 ้ เออเอาให้ล่วงเป็นไงครับเป็นไงครับคิดที่ข้อแตกครับผมนะเห็นไหม สุดยอด เปิดออโต้เลยแล้วกันยังไงก็ชนะละ อืม ไฟนี่แพ้น้ำนะครับ ส่วน ส่วนไฟเนี่ยมันจะชนะไอชนะไม้ใช่ไหม ชนะไม้ แพ้น้ำแต่ว่าชนะไม้เออไฟชนะไม้ใช่แล้วถูกต้อง โอ้เนี่ยอยากได้ตัวเนี้ยไอ้ Thunder เนี่ยสายฟ้าครับเมื่อไหร่ผมจะเวลสิบสองวะ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวขอเวลสิบสองก่อนแล้วกันนะ เปียง นอนตายไปแล้วหนึ่งตัว เนี่ยคือแบบเจอพวกน้ำนะเนี่ยเจอพวกน้ำแล้วแบบไฟตายก่อนเลย <laughs> เจอธาตุน้ำแล้วธาตุไฟตายก่อนเลย อืมไอ้เบรดนี่น่าจะเก่งกับธาตุน้ำนะไอ้เบรด มันเป็นไดโนเสาร์แบบพันธุ์ดุร้ายก็แบบว่า ใช้เขี้ยวเล็บเออในการข่วนนะฮะ เป็นสายกลางเขาเรียกเนี่ยไอ้เบรดเนี่ย เจ๋งเลย โอเคเหมือนว่าผมจะเสร็จภารกิจแล้วนะครับ มาดูกัน ฮะ เลเวลเจ็ดโอ้โห แล้วเมื่อไหร่กูจะเวลสิบสองเนี่ย My God เลเวลเจ็ดเหรอเนี่ย อ๋อให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ นี่มันแย่มากเลยนะ <laughs> จะเวลสิบสองเมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดถูกใจเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับซิวเกตกู้ บ๊ายบาย